Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่ 21 เดือนเมษายน
Today is 21st April 2022, and we shall listen to the essence of today's
ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, to stay in remembrance of your father is a very sweet toll,
ให้อยู่ในการ จดจำของพ่อนั้น เป็นโทรีที่หวาน
which you have to continue to distribute to others.
ซึ่งลูกนั้นจะต้องแจกจ่ายให้กับคนอื่นอยู่เรื่อยๆ นี่ก็
This means you have to continue to give others
หมายความว่าลูกจะต้อง ให้ คำแนะนำของอัลฟาและเบต้ากับ
the introduction Alpha
ผู้ อื่นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
and Beta. The question from today's Murli,
คำถามของเมรีใน วันนี้ อะไรคือหนทางง่ายๆ
what is the easy way to stay in permanent remembrance?
ที่จะอยู่ในการจดจำอย่างถาวร
What is the easy way
อะไรคือ หนทางง่ายๆที่จะ อยู่ในการจดจำอย่างถาวรได้
to stay in permanent remembrance?
คำตอบเพื่อที่จะ
Answer. In order to stay in permanent remembrance,
อยู่ในการจดจำอย่างถาวร จงลืมร่างกายของลูกและ
forget your bodies
ความสัมพันธ์ของร่างทั้งหมด
and all bodily
ในขณะที่กำลังเดิน
relations. While walking and moving around,
และเคลื่อนไหวไปทั่ว ฝึกฝนที่จะอยู่ในการจดจำถ้าในขณะที่นั่งอยู่ในโยคะ
practice staying in remembrance. If while sitting in yoga,
ลูกนั้นยัง
even remember the red light,
จดจำแสงสีแดง โยคะของลูกก็จะขาด
yoga will
ลูกนั้นจะไม่สามารถ
won't be able to stay in permanent remembrance.
อยู่ในการจดจำได้อย่างถาวร ผู้ที่
Those who specially ask for someone to conduct meditation for them
ขอให้ใคร มากำกับสมาธิโดยเฉพาะเพื่อเขานั้นก็จะไม่สามารถมีโยคะได้บาบาพูดด้วยว่า
are unable to So Baba says, your connection should be directly with
การติดต่อของลูกนั้นควรจะติดต่อกับท่านโดยตรง
Shiv Baba. No one should
ไม่มีใคร
help you even by conducting yoga,
นั้นที่จะมากำกับสมาธิของลูกนะลูก
because that means you
สามารถที่ติดต่อกับท่านได้
distance.
สาระของคุณธรรมในวัน
Essence for that
นี้
today's Murli, first point,
ให้อุทิศทุกสิ่ง
surrender everything you have to Alakh
ที่ลูกมีกับอัลฟาและรับอำนาจปกครอง
and claim the sovereignty.
จง รักษาชาร์ตของลูกว่าลูกนั้นจดจำพ่อและ
Keep your chart how long you remember the father and the inheritance.
มรดกได้นานเท่าไหร่ จุดที่สองอย่าได้แสดงการกระทำ
Don't perform any wrong actions.
ที่ผิดใดๆฝึกฝนที่จะ อยู่ในการจดจำให้ได้อย่างถาวร
Practice staying in permanent remembrance.
พรของบัพดาดาสำหรับเรา
Bap Dada's blessing to his children today is,
ลูกๆในวันนี้ ขอให้ ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังผู้ที่
may you be a powerful soul who finishes all complaints
จบสิ้นการพร่ำบ่น ด้วยพลัง
with all powers and becomes complete.
ทั้งหมดและจงมาสมบูรณ์
I repeat,
ขอให้ลูก นั้นจงเป็นดวงญาณที่
may you be a powerful soul who finishes all complaints
เต็มไปด้วยพลังผู้ที่ จบสิ้นการพร่ำบ่น ทั้งหมดด้วยพลังทั้งหลายและจงมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์
with all powers and becomes complete. If you have any weaknesses in you,
ถ้าลูกนั้นมี ความอ่อนแอใดๆในตัวลูกแล้ว
then understand the cause of
ให้เข้าใจว่าเหตุของ มันและ
and find a solution.
หาการแก้ไขกับมันเพราะมันเป็น
To it,
ระบบและ
because it is Maya's system.
พลังของมายา
Whatever you are weak in,
ที่ อะไรก็ตามที่ลูกอ่อนแอ
that weakness will not allow you to become
ความอ่อนแอ นั้นจะไม่ปล่อยให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตมายาได้มายาจะเอาประโยชน์จากความอ่อนแอของลูกแล้ว
Maya will take benefit from your weakness
ก็จะหลอกลวงลูกในตอนจบ
and will deceive you in the end
ด้วย
with a particular weakness.
ความอ่อนแอเฉพาะ เพราะฉะนั้นให้สะสมสต็
Therefore,
อกพลังทั้งหมด
accumulate a stock of all powers
แล้วจงมาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วย
and become
พลัง
powerful soul.
โดยการทดลองด้วยโยคะจงจบสิ้นการพร่ำบ่นแล้วจงมาสมบูรณ์
By experimenting with yoga, finish all complaints and become complete.
By experimenting with yoga,
โดยการ ทดลองด้วยโยคะจงจบสิ้นการพร่ำบ่นทั้งหลายแล้วจงกลับมาสมบูรณ์จดจำคติพจน์ว่าถ้าไม่
finish all complaints and become complete. Remember the slogan,
เดี๋ยวนี้แล้วก็จะไม่มีอีก
not now, never.
คติพจน์ใน
BapDada's slogan for us today is, those who finish obstacles.
วันนี้ ผู้ที่จบสิ้น อุปสรรค คติพจน์ก็คือผู้ที่จบสิ้น
Today's slogan is, those who finish obstacles with the powers of peace and patience
อุปสรรคด้วยพลังของความสงบและความอดกลั้นนั้นคือ
are destroyer of obstacles.
ผู้ทำลายอุปสรรค ซ้ำ
Repeat,
ผู้ที่จบสิ้นอุปสรรคด้วย
those who finish obstacles with the powers of peace and patience
พลังของความ สงบและความ อดกลั้นคือผู้ทำลายอุปสรรค
are destroyers of obstacles.
อัจฉะ โอมชานติ
Shanti, Om Shanti.